สรุปผลการดำเนินงานพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ไตรมาสที่ 1 2 1 ตุลาคม 2567 ถึง 31 มีนาคม 2568 ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสุวรรณภา มาลา ตำแหน่งครูกศน.ตำบล รับผิดชอบสกร.ระดับตำบลยางขี้นก คุณวุฒิทางการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ข้อมูลพื้นฐาน สกร.ระดับตำบลยางขี้นกตั้งอยู่ที่บ้านคำสมอหมู่ที่ 9 ตำบลยางขี้นก อำเภอเขื่องใน โดยจัดการศึกษาเพื่อสร้างโอกาสให้ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้รับการศึกษาในโรงเรียน หรือผู้ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาในโรงเรียนหรืออยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลหรือทุรกันดาร ให้มีโอกาสเรียนรู้และเข้าถึงแหล่งการเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง และพัฒนาศักยภาพทักษะความเชี่ยวชาญได้ตามความถนัด ภายใต้การบริหารโดย นางอมรรัตน์ ภัควัน ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเขื่องใน นำไปสู่ผลสัมฤทธิ์ของงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS สกร.ระดับตำบลยางขี้นก มีจำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS มีการรายงานข้อมูลที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล สกร.ระดับตำบลยางขี้นกมีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่ครบถ้วนถูกต้อง สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการของสกร.ระดับอำเภอเขื่องใน ตระหนักและให้ความสำคัญในการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและนำไปสู่การปฏิบัติ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.ระดับตำบลยางขี้นกมีนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 แบ่งเป็นระดับม.ต้น 31 คน ระดับม.ปลาย 30 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 61 คน เป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.ระดับตำบลยางขี้นกมีผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ลงทะเบียนครบ 4 ภาคเรียนจำนวน 12 คน จบตามหลักสูตรจำนวน 8 คน คิดเป็นร้อยละ 66.66 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค สกร.ระดับตำบลยางขี้นกมีจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียน เฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบัน เทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับจำนวน 197 คน คิดเป็นร้อยละ 58 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ สกรระดับตำบลยางขี้นกมีผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาบังคับทุกระดับในภาคเรียนที่ 2/2567 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป จำนวน 197 คนคิดเป็นร้อยละ 81.58 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย สกรระดับตำบลยางขี้นกได้จัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจจำนวน 5 ชั่วโมง หลักสูตรการทำแซนด์วิชและการทำหมูแดดเดียวจำนวน 3 กลุ่ม รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพช่างพื้นฐานจำนวน 31 ชั่วโมง หลักสูตรช่างกระจกอลูมิเนียม การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านทักษะชีวิต ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจร การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม การจัดกระบวนเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย จำนวนผู้เข้ารับการอบรมการจัดการศึกษาต่อเนื่องร้อยละ 90 ขึ้นไป สามารถนำความรู้ไปใช้พัฒนาตนเองพัฒนาชุมชน และนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย สกรระดับตำบลยางขี้นกจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด มีผู้รับบริการตามค่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีการจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนอาทิ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ในแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสวนเฉลิมพระเกียรติบ้านวังอ้อ โครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนด้านการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต บ้านหนังสือชุมชน เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน สกรระดับตำบลยางขี้นกมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายอาทิ กิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ตามโครงการขับเคลื่อนเครือข่ายมวลชนปี 2568 การจัดทำแผนพัฒนาระดับตำบลอบรมให้ความรู้เรื่องจิตอาสา โดยร่วมมือกับอบต.ยางขี้นก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และผู้นำชุมชน ร่วมมือกับผู้นำชุมชนส่งเสริมเครือข่ายในการจัดกิจกรรมทำความสะอาดปลูกป่าลดโลกร้อน ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน สกร.ระดับตำบลยางขี้นกได้มีการดำเนินงาน ตามกรอบแนวทางการขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพการศึกษาเรียนดีมีความสุข ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานีผ่านโครงการต่างๆ อาทิเช่น โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทยของนักศึกษา โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำสื่อและนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต 1 ครู 1 นวัตกรรม โครงการมหกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านอาชีพ Learn to Earn โครงการพัฒนาสกร.ระดับตำบลและศูนย์การเรียนชุมชนหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ระบบการติดตามผู้เรียนเพื่อให้นักศึกษาตระหนักและให้ความสำคัญในการเข้าร่วมกิจกรรม รวมทั้งเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET และสอบปลายภาค ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง งานประกันคุณภาพการศึกษา การสอบปลายภาคเรียน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดี